เอาละครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็มาอยู่กับพี่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะครับตอนนี้พี่ก็อยู่ใน map American Girl World นะครับผมสำหรับคลิปนี้พี่ก็จะพามารับ UGC อีกชิ้นหนึ่งของแบบนี้นะเป็นออร่าดาวนั่นเองนะครับผมวิธีการรับจะต้องทำยังไงบ้างจะยากหรือจะง่ายแค่ไหนไปรับชมภายในตัวเกมกันเลยครับเมื่อน้องๆเข้ามาภายในตัวเกมนะครับผมก็สำหรับใครที่ยังไม่เคยเข้ามานะเขาก็จะให้เรา create avatar นะครับผมพอ create avatar เสร็จเขาก็จะแนะนำแมปให้เรานะครับแต่อันนั้นก็ไม่ต้องสนใจให้น้องๆมองมาที่ด้านขวานะครับผมจะเห็นรูปดาวนะก็กดไปเลยแล้วก็กดที่รูปเครื่องบินนะครับผมเขาก็จะทำการวาร์ปเรามาที่สนามบินเหมือนเดิมนะครับผมเหมือนคลิปที่แล้วพี่พาไปเลยก็มากด E ตรงนี้เหมือนเดิมแต่รอบนี้ให้เลือกห้องเป็น bedroom นะครับผมก็ทำการกดไปเลยเครื่องบินเขาก็จะพาเราขึ้นเครื่องบินไปส่งเราที่แมปที่เราเลือกเมื่อกี้นะครับเขาก็กำลังเล่นมินิเกมกันอยู่นะครับผมก็เหมือนเดิมนะครับสำหรับมินิเกมนี้วิธีการปลด UGC เราก็ต้องเล่นมินิเกมให้ครบ5รอบนะครับผมใน1รอบเขาก็จะมีเวลานับ cooldown อยู่นะครับเนี่ยนับอยู่ที่หน้าจอคอมพิวเตอร์เห็นไหม3วิจะเริ่มก็ให้น้องๆเดินมากด E ที่ตรงนี้นะครับ แล้วกด play เลยโอเคเขา cooldown อยู่เราก็รอก่อนหรือไม่ถ้าเกมจะเริ่มนะครับจะมีคำว่า join game ขึ้นมาให้เรากดนะครับถ้าไม่เดินมากดตรงนี้ก็กดที่ join game ได้เลยนะเขาก็จะมีรูปจอยเกมให้เรากดนะครับแล้วกดจอยเกมไปเลย เริ่มเกมแล้วก็เล่นมินิเกมนี้5รอบนะครับไม่จำเป็นต้องชนะนะครับพี่บอกเลยแค่เล่นให้ครบ5ครั้ง นี่เขาก็นับ cooldown จบเกมแล้วนะนับเป็น1ครั้งนะครับผมเราก็ไปทำการเล่นกันอีก ไม่จำเป็นต้องชนะนะครับผมบอกอีกครั้งว่าไม่จำเป็นต้องชนะแต่จำเป็นต้องเล่นให้ครบ5รอบนะครับสำหรับมินิเกมนี้เราถึงจะได้แบตและ UGC มานะครับนี่ก็น่าจะเป็นรอบที่5ของพี่นะครับผมรอบนี้ พอเราเล่นครบ5รอบนะครับครั้งที่5เราไม่จำเป็นต้องเล่นก็ได้นะครับพี่ได้แบตมาแล้วทางด้านขวาแล้วก็ไปทำการเช็คในอวตารกันเลยกดไปที่หน้าอวตารเลยนะครับ AG Star Aura ของเราเข้ามาแล้วนะครับผมสวยมากๆเลย เป็นไงครับ ของฟรีที่พี่พามารับภายในแมปนี้เฟี้ยวมากเลยใช่ไหมล่ะ ต้องไปจัดกันแล้วล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่จะลงในวันต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เราพบกันใหม่บาย